ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารแรกของช่วงที่2คนนี้ครับกับประจำวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ครับโชคร้ายตั้งแต่ตอนเลกที่ 2 กันเลยครับกับทางฝั่งของทางด้านราชันมังกรราชบุรี FC ครับล่าสุดทางเพจของสโมสรราชบุรี FC ออกมาแจ้งข่าวร้ายเลยครับหลังทางด้านเอ็นจีวาในรุกชาวบรากัสกาของทีมนั้นครับเตรียมที่จะผ่าตัดหัวเข่าครับก็จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในช่วงเลกที่ 2 ตลอดทั้งฤดูกาลเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ได้มีการเปิดเผยจากทนายเสี่ยฟุกหรือทนายคุณธนวัฒน์นิติกาญจนะนะครับประธานสโมสรราชบุรี FC ได้บอกข่าวร้ายเกี่ยวกับทนายเอ็นจีวาในลูกตัวเก่งของทีมครับว่ามีอาการบาดเจ็บหนักจนถึงขั้นต้องเตรียมผ่าตัดหัวเข่าครับทำให้เจ้าตัวนั้นครับจะต้องปิดเทอมไม่ได้เล่นในศึกบอลลีโวทริกในฤดูกาลนี้เกมที่เหลือเลยครับและซึ่งในล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเพจราชบุรี FC นั้นครับก็ได้ออกมาแจ้งผ่าน Facebook 2ของสโมสรเลยครับว่าสั้นๆเลยนะครับเอ็นจีว่าปิดเทอมเตรียมผ่าเข่าพวกเราทุกคนจะดูแลนายอย่างดีจนวันที่นายกลับมาสถิติในเลกที่ 1 ยิง 9 ประตูในลีกจาก 11 เกมสุดยอดถ้ามีนายในเลกที่ 2 ก็คงจะดีนะแต่ฟุตบอลก็แบบนี้แหละพวกเราที่เหลือจะสู้เพื่อนายแล้วกลับมาสู้ด้วยกันเอ็นจีว่าธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรราชบุรี FC เลยครับและซึ่งโดยสำหรับโปรแกรมในศึกบอลลีโวทริกนัดต่อไปครับ matchday ที่ 16 ในช่วงเลกที่ 2 นี้ครับราชบุรี FC ครับเตรียมที่จะออกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดครับในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา 2 ทุ่มตรงครับณสนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับเรายกกันไปที่ทางฝั่งของทางด้านข่าวทีมชาติไทยกันหน่อยครับล่าสุดครับต้องยกเครดิตให้กับเพจของทางด้านเกรียนบุรีรัมย์ V2 กันด้วยครับได้ออกมายกข่าวของทางด้านสื่อดังเวียดนามเลยครับที่วิเคราะห์ทีมชาติไทยที่ผ่านเข้ารอบ16ทีมนั้นครับเพราะเจอกับทีมอ่อนแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านสื่อเวียดนามนั้นครับได้ออกมาโต้ทีมชาติไทยเลยครับว่ามีจุดอ่อนชนะแค่ทีมระดับเอเชียก็ไม่เป็นเลยครับซึ่งในทางนี้ครับสื่อดังของเวียดนามนั้นครับยังอธิบายต่ออีกเลยครับว่าทีมชาติไทยคือทีมเดียวครับที่เอาชนะคู่ต่อสู้นอกภูมิภาคได้ด้วยการชนะทีมชาติกีกิสถานไป2-0 แต่ทางด้านทีมชาติกีกิสถานนั้นครับเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งจากเอเชียกลางอยู่ในอันดับที่ 98 ของฟีฟ่าทีมนี้ครับได้แพ้มาเลเซียครับในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2026 ดังนั้นครับจึงไม่แปลกเลยครับที่ทางด้านกีกิสจะแพ้ไทยในเอเชียนคัพทีมไทยนั้นครับไม่เสียประตูให้กับซาอุอาระเบียครับก็เพราะว่าทางด้านซาอุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลยครับไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้พวกเขาครับได้เก็บตัวไว้เล่นรอบต่อไปดูได้จากการใส่สำรอง 9 คนใน 11 ตัวแรกที่ลงสนามเจอกับไทยเหตุผลครับที่ทางด้านทีมชาติไทยหยุดเร็วเกินไปครับก็เพราะเมื่อถึงรอบ 8 ทีมนั้นครับไม่มีทีมอ่อนแออย่างทางด้านกีกิสถานให้เชือดง่ายๆอีกต่อไปครับดังนั้นครับการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของไทยครับจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยเลยครับและนี่เลยครับสื่อดังของเวียดนามครับได้ออกมาวิเคราะห์บอลไทยเลยครับว่าทีมชาติไทยนั้นครับเข้ารอบ16ทีมเพราะเจอแต่ทีมอร่อยแบบนี้ก็มีเครื่องกันเลยเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่3ครับอะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็อยากที่จะเอาให้เป็นไปได้เลยครับเมื่อล่าสุดครับแฟนบอลของทางด้านทีมเจ้าบุญทุ่มครับอย่างทางด้านทีมในลีกของเวียดนามครับออกมาเรียกร้องเลยครับว่าให้สโมสรนั้นครับคว้าตัวทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเข้าไปร่วมทีมเลยครับโดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับแฟนบอลของทางด้านสโมสรฮานอย FC นั้นครับทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกวีลีกของเวียดนามครับที่เพิ่งจะได้ทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยครับเข้าไปคุมทีมเขาเรียกร้องเลยครับเรียกร้องอย่างหนักเลยครับให้ทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นครับดำเนินการครับในการคว้าตัวทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเข้าไปร่วมทีมฮานอย FC ได้ซึ่งแฟนบอลเวียดนามนั้นครับต่างมองเลยครับว่าหากมีทางด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติอยู่ในทีมนั้นครับก็จะสร้างความน่ากลัวในเกมรุกให้กับทีมคู่แข่งได้อย่างแน่นอนและจะปูทางครับยกระดับทีมขึ้นสู่ระดับเอเชียให้ได้เลยครับโอ้โหข่าวนี้ครับอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็คงเป็นไปไม่ได้เลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่ข่าวดราม่าในศึกของทางด้านไทยลีก2กันหน่อยครับอย่างทางด้านพัทยายูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก2ครับออกมาขอความร่วมมือแฟนบอลครับห้ามจุดพลุแฟร์อีกเด็ดขาดครับหลังเพิ่งก่อเหตุในเกมลีกนัดล่าสุดครับเกมที่เฉือนชนะทางด้านสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC ไป3-2ครับเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับหรือสนามกลีบบัวนั่นเองนะครับ โดยล่าสุดเลยครับทัพของทางด้านโรมาหังการนั้นครับได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านของทางด้านแฟนเพจสโมสรเลยครับว่าต้องขอความร่วมมือครับแฟนลูกหนังชาวโรมาหังการให้เชียร์ทีมอย่างสร้างสรรค์ครับปฏิบัติตามกฎระเบียบการเข้าชมที่สนามอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ทีมนั้นครับต้องโดนลงโทษอีกแหละครับและซึ่งในทั้งนี้ครับทางสโมสรนั้นครับเตรียมที่จะเพิ่มมาตรการการควบคุมดูแลแฟนฟุตบอลครับให้อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับโดยเฉพาะการจุดพลุแฟร์ครับในบริเวณสนามแข่งขันรวมถึงการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงครับต่อทีมคู่แข่งอย่างเจาะจงชัดเจนทางสโมสรพัทยานั้นครับได้นอบรับคำติเตือนมาโดยตลอดครับดังนั้นทางสโมสรครับจึงใคร่ขอความร่วมมือให้แฟนบอลอีกครั้งครับในการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลรวมกันชมและเชียร์ทีมของเราทุกคนอย่างสร้างสรรค์สนับสนุนครับและเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลที่ลงนำทำหน้าที่ในสนามแข่งขันรวมถึงครับร่วมกันรักษาระเบียบของการเข้าชมการแข่งขันในสนามอย่างเคร่งครัดตามกฎกติกาต่างๆครับที่สหพันธ์ฟุตบอลได้กำหนดไว้ทั้งนี้ครับเพื่อความปลอดภัยครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดการแข่งขันครับและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของการจัดการแข่งขันของสโมสรทั้งนี้ครับทางสโมสรฟุตบอลพัทยายูไนเต็ดครับหวังเป็นอย่างยิ่งก็จะได้รับความร่วมมือจากแฟนบอลทุกท่านในความเป็นแฟนคลับที่ดีต่อไปเลยครับ แต่ซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของสโมสรพัทยายูไนเต็ดนั้นครับก็จะเปิดรังพบกับทางคัสตอมยูไนเต็ดครับในศึกไทยลีก2ครับนัดที่ 23 ครับในวันพรุ่งนี้เลยครับในเวลา 1 ทุ่มตรงครับณสนามกีฬาเทศบาลเมืองหนองปรือเลยครับ ประเด็นปิดท้ายก่อนนี้ครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านสิงห์เชียงรายกันหน่อยครับอย่างทางด้านคุณมิติติยไพรัชหรือทางด้านบิ๊กฮันประธานสโมสรสิงห์เชียงรายครับได้ออกมาเปิดเผยถึงแผนการผลักดันเกมอุ่นเครื่องระหว่างสโมสรไทยกับสโมสรจากต่างประเทศหลังเพิ่งลงสนามอุ่นเครื่องกับทางด้านเดกูเอฟซีครับพ่ายแพ้ทีมจากศึกเคลีกประเทศเกาหลีใต้ด้วยสกอร์2-0 ไปเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาครับณสนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมนะครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดเลยครับทางด้านบิ๊กฮันนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าในทุกต้นปีครับทีมจากเคลีกจะบินมาเก็บตัวที่ประเทศไทยครับเป็นประจำอยู่แล้วทำให้เรานั้นครับมีโอกาสที่จะเชิญเขาครับเข้ามาอุ่นเครื่องให้กับทีมไทยลีกทั้งเดกูเอฟซีหรือสโมสรอื่นจากเคลีกในอนาคตข้างหน้าก็จะพยายามนะครับที่จะผลักดันเป็นการแข่งขันซอฟต์พาวเวอร์ล้านนาให้ได้เลยครับและโดยทั้งนี้ครับการแข่งขันเกมอุ่นเครื่องระหว่างสิงห์เชียงรายนั้นครับที่ได้พบกับเดกูเอฟซีครับไปเมื่อที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาครับได้รับความสนใจจากแฟนบอลสื่อมวลชนทั้งไทยและเกาหลีใต้เข้ามาติดตามสถานการณ์ทำข่าวอย่างใกล้ชิดกันอย่างล้นหลามเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ